switzerland มีวิธีการรักษาทรัพยากรธรรมชาติยังไง ทำไมไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปีมาเที่ยวสวิสธรรมชาติก็ยังสวยงามเหมือนเดิม แขขอยกตัวอย่างที่ทะเลสาบ Oeschinensee ซึ่งที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกยูเนสโก ในแต่ละปีนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่เยอะมากๆ ซึ่งสวิสเองนะคะ ก็จะมีมาตรการอนุรักษ์ธรรมชาติที่ทะเลสาบดังนี้ 1 คือการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไม่ให้เยอะเกินไป โดยตั้งแต่เดือนพฤษภานี้เป็นต้นไปนะคะ นักท่องเที่ยวที่ต้องการขึ้นกระเช้าไปยังทะเลสาบจำเป็นต้องจองล่วงหน้า เพื่อควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยว และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและพนักงานที่ดูแลพื้นที่ 2 คือการปกป้องพื้นที่ธรรมชาติ มีการกำหนดพื้นที่คุ้มครอง เช่น เขตพักสัตว์ป่าและพื้นที่อนุรักษ์พืช โดยมีป้ายบอกชัดเจนห้ามนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ จะต้องเดินตามเส้นทางที่กำหนดเท่านั้น 3 จำกัดการเข้าถึง โดยไม่อนุญาตให้ขับรถขึ้นไปถึงทะเลสาบ นักท่องเที่ยวต้องจอดรถไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็นั่งกระเช้าขึ้นมา ทำให้ลดปริมาณรถยนต์ มลพิษ และแรงกระทบต่อดินพืชพันธุ์บริเวณทะเลสาบได้ ดูแลแบบยั่งยืนสุดๆ 4 คือการควบคุมกิจกรรมการท่องเที่ยว เช่น การเดินป่าและพายเรือ จะถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันการรบกวนสัตว์ป่า และการทำลายพืชพันธุ์ในพื้นที่ 5 การให้ความรู้และสร้างจิตสำนึก มีการให้ข้อมูลและคำแนะนำแก่นักท่องเที่ยว กับการปฏิบัติตนอย่างรับผิดชอบต่อธรรมชาติ เช่น การไม่ทิ้งขยะและการไม่ให้อาหารสัตว์ป่า 5 ควบคุมจำนวนร้านค้าและก็สิ่งปลูกสร้าง ที่นี่จะไม่มีโรงแรมหรือรีสอร์ทใหญ่ริมทะเลสาบ มีเพียงร้านอาหารเล็กๆ แบบเรียบง่าย ซึ่งสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติ และก็อยู่ภายใต้ข้อจำกัดของเขตอนุรักษ์ พื้นที่โดยรอบนะคะ ยังมีความเป็นธรรมชาติแบบดิบๆ ไม่มีการพัฒนาเชิงพาณิชย์เกินความจำเป็น นี่แหละค่ะ คือวิธีการรักษาทรัพยากรธรรมชาติของสวิส มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นแบบนี้เกือบทุกที่ นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุที่ไม่ว่าเราจะมาเที่ยวสวิสช่วงไหน 10 ปีที่แล้ว ปัจจุบันหรืออนาคต เราก็ยังจะเห็นทรัพยากรธรรมชาติสวยๆ แบบนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้นนะคะ แขอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ประเทศไหน ปฏิบัติตามกฎของประเทศนั้นๆ และช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ตัวเราเองแล้วก็รุ่นลูกรุ่นหลานได้อยู่กับธรรมชาติสวยงาม และก็อยู่คู่กันแบบนี้ตลอดไปค่ะ